สวัสดีครับท่านผู้ชมรอบนี้เราจะกลับมา กับเบิร์ดของเก่านะครับหรือ Bird Channel ใน Part ทู นะครับหลังจากห่างหายกันไป สักระยะใหญ่เลยเนื่องจากติดเรื่องงานนะแล้วก็เรื่องสุขภาพ ในรอบนี้นะครับที่เรากลับมาเดี๋ยว คลิปแรกๆเราจะมาทำเกี่ยวกับตัวเบเกอร์พวกนี้นะครับเกี่ยวกับการแกะแล้วก็สกัดเอาเม็ดเงิน อันนี้เป็นแกะไว้แล้วเบื้องต้นบางตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแยกเป็นคลิป อีกตั้งหากให้เราได้ดูกัน ตัวนี้ที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์ มา ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ ไปยัน หนึ่งร้อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็จะกระโดดมาหน่อยครับตัวนี้เป็น สามร้อย แอมป์นะแล้วก็ ไปถึง สี่ร้อย ที่หามาได้นะแล้วก็ มีบางส่วนที่แกะแยกไว้แล้ว ประมาณนี้ที่แกะไว้เหลือแต่ขาแล้วนะ นี่ครับที่เหลือแต่ขาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดเงินนะ นี่ ที่เหลือแต่เป็นขาแล้ว แกะไว้แล้วบางส่วนแต่ว่ายังไม่ได้เป่าเอาเม็ด เงินออกนะ เดี๋ยวเราจะไล่เป็นทีละคลิปไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำทีเดียวมันจะนาน แล้วเดี๋ยวติดตามดูกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวที่เป็น สิบ แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้ขามันยังติด ทองแดงอยู่นะแล้วก็ไขออกก่อน นะครับ ตัวนี้น็อตมันจะเล็กหน่อย ต้อง ใช้ไขควงที่ตัวหัวเล็กหน่อย ออกมาแล้วตัวนี้จะเป็น เหล็กนะครับมันจะดูดติดเดี๋ยวเราโยนแยกไว้ก่อน ทีนี้เปิดเข้ามา ก็จะประมาณนี้ แล้วพอเราเปิดมาเจอหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไขด้านหลังออกเพราะว่าจะมีน็อตยึดอยู่ข้างหลังนะครับที่ยึดตัวขาไว้ ผมเลือกเป็นทุบเลยนะ นี่ครับ จะมีน็อตอยู่ ทุบไปเลย ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ยังติดน็อตอยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็มาไขออกหลังจากที่เราทุบแล้ว เนื่องจากเป็นตัวเล็กนะ พอเราทุบมันก็จะแตกง่ายครับ ไม่ได้ยาก ทีนี้ก็จะเหลือแต่ขาเนี่ย พอขาปุ๊บนี่ หน้าสัมผัสก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ ที่เหลือเราก็ไล่เก็บ และหน้าสัมผัสอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ขาตัวนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ไขออก ส่วนพลาสติกตัวนี้ผมก็ทุบเลย นี่ครับ แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บขาตัวนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเป่ากันทีหลังนะ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนเส้นนี้จะเป็นทองแดง ตัดแยกออกจากกัน